สวัสดีค่ะ 2Money Share นะคะ หุ้นปันผลดี 10 อันดับแรกในอุตสาหกรรมขนส่งและโลจิสติกส์มีดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับ 10 Prm 2.86% ให้บริการขนส่งและจัดเก็บน้ำมันดิบทางเรือ อันดับ 9 tste 2.88% บริการขนถ่ายและขนส่งน้ำตาล และให้เช่าคลังสินค้า อันดับ 8 wice 2.90% ให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ ทางทะเล ทางอากาศแบบครบวงจร อันดับ 7 Triple I 3.26% ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจรทั้งทางบก ทางอากาศ และทางทะเล อันดับ 6 bts 3.29% รถไฟฟ้า สื่อโฆษณา อสังหาริมทรัพย์ และบริการ อันดับ 5 kwc 3.32% ให้บริการพัฒนาที่ดิน คลังสินค้า และรับฝากเอกสาร อันดับ 4 jwd 3.85% ให้บริการขนส่งครบวงจรภายในภูมิภาคอาเซียน อันดับ 3 port 3.99% ให้บริการการท่าเทียบเรือ ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ และให้บริการพื้นที่เก็บตู้คอนเทนเนอร์ อันดับ 2 asimar หรือ Asian Marine 4.20% ให้บริการซ่อมเรือ ต่อเรือ รวมถึงงานโครงสร้างเหล็กทางเดินผู้โดยสารในสนามบิน และสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมัน อันดับ 1 nyt 15.92% ให้บริการท่าเทียบเรือ ฝากเก็บสินค้าเตรียมความพร้อมก่อนส่งออก และบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สำหรับคลิปหน้าจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนรอติดตามชมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน 2 Money Share สวัสดีค่ะ